สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีนะคะในช่องของ BeeGartoon นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบีจะพาทุกคนนะคะไปถักที่ครอบพวงกุญแจกันนะคะในส่วนของคลิปตัวนี้นะคะจะเป็นที่ครอบพวงกุญแจหมีพูห์นะคะ ตัวหลักนะคะตัวหลักที่ครอบพวงกุญแจบีมีคลิปสอนแยกไว้เรียบร้อยนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการถักหูถักจมูกและการปักหน้าตานะคะรูปแบบการใช้ไหมใช้อะไรนะคะบีมีแนะนำไว้ในคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูวิธีทำนะคะบีฝากนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะไปกันเลย
ค่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของอุปกรณ์การถักที่ครอบพวงกุญแจนะคะ ตัวนี้จะเป็นรูปแบบของหมีพูห์นะคะไหมที่ใช้นะคะบีจะใช้เป็นไหมคอสตอนนะคะ อาจจะเป็นคอสตอนซอฟนะคะเทียบเท่าไหมก็ประมาณ4พายนะคะถ้าจะเทียบไหมตัวอื่นๆนะคะ สีก็จะใช้สีเหลืองกับสีแดงนะคะ ตัวหมีพูห์จะเป็นสีเหลืองกับสีแดงนะคะในส่วนของตานะคะตาบีจะใช้ในขนาด6มิลนะคะ และจมูกตัวเล็กนะคะ ตรงนี้จะเป็นจมูกเล็กแล้วก็โครเชต์นะคะใช้เบอร์ 3/0 นะคะในส่วนของ ตัวที่ครอบนะคะ ตัวหลักเลยบีมีคลิปสอนอยู่นะคะเป็นคลิปสอนแยกนะคะส่วนในคลิปนี้จะเป็นการตกแต่งนะคะใส่หูใส่จมูกนะคะ ซึ่งจากตรงนี้นะคะตั้งแต่แถวที่1ไปนะคะตั้งแต่แถวที่1จนถึงแถวที่17นะคะ ตรงนี้จะใช้เป็นสีเหลืองและมาเปลี่ยนเป็นสีแดงในแถวที่18ถึงแถวที่23นะคะเดี๋ยวบีจะโน้ตไว้ให้นะคะว่าเปลี่ยนในแถวไหนบ้างเป็นสีอะไรนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูวิธีทำกันนะคะว่าถักหูกับถักจมูกแล้วก็วิธีการประกอบกันนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของจมูกกันนะคะ จมูกนะคะในแถวแรกเลย แถวที่1นะคะจะขึ้นชิ้นงานแบบก้นหอยนะคะขึ้นชิ้นงานแบบก้นหอยทั้งหมด 6x ด้วยกันนะคะ วิธีการขึ้นก้นหอยนะคะ หรือถ้าใครไม่มีพื้นฐานเลยนะคะบีมีคลิปพื้นฐานสอนไว้นะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขึ้นชิ้นงานแบบก้นหอยในแถวที่1นะคะ 6x ด้วยกัน ถักไปทั้งหมด 6x นะคะ1 2 3 4 5 6 พอได้ 6x แล้วนะคะดึงนะคะ เสร็จแล้วมาร์กแถวไว้นะคะ แล้วเราจะไปต่อกันที่แถวที่2นะคะแถวที่2จะเป็น 6V นะคะถัก V ไปทั้งหมด6ครั้งด้วยกันนะคะการถัก V ก็คือการถัก x ลงในช่องนะคะทั้งหมด 2x ด้วยกันนะคะ ถัก V ไปทั้งหมด6ครั้งแปลว่าเราจะถัก x นะคะช่องละ2ครั้งนะคะ x 2ครั้งก็จะได้ V นะคะ V ครั้งที่2 V ครั้งที่3 V ครั้งที่4 V ครั้งที่5และ V ครั้งที่6นะคะพอเสร็จเรียบร้อยนะคะไปต่อกันในส่วนของแถวที่3แถวที่3จะเป็น XV นะคะถัก XV ทั้งหมด6ครั้งด้วยกันนะคะวิธีการถัก XV นะคะ การถัก XV ก็คือการถัก X 1ครั้งนะคะ ถัก V 1ครั้งสลับกันไปแบบนี้นะคะ XV XV ทั้งหมด6ครั้งด้วยกันนะคะ XV นับเป็น1นะคะ X แล้วก็ V นะคะถักสลับกันไปได้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะในส่วนของแถวที่3นะคะ เสร็จแล้วเปลี่ยนมาร์กนะคะเปลี่ยนแถว แล้วไปต่อกันที่แถวที่4นะคะแถวที่4จะเป็น 18x นะคะ 18x คือการถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานนะคะจนมาจบที่จุดมาร์กของเรานะคะ ถักไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องลดไม่ต้องเพิ่มตรงไหนนะคะจิ้มไปตามรูตามช่องได้เลยนะคะ ตรงนี้จะได้ทั้งหมด 18x ด้วยกันนะคะถัก แถวเดียวนะคะ 18x ในแถวที่4นะคะ ทีนี้ก็จะครบเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของจมูกนะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้ปลายไหมด้วยนะคะ ปิดจบชิ้นงานไว้ปลายไหมสำหรับเย็บด้วย ในส่วนของจมูกก็ออกมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของหูกันต่อนะคะ มาต่อกันที่ในส่วนของหูนะคะ หูนะคะขึ้นขั้นแรกเลยนะคะ ให้ขึ้นชิ้นงานก้นหอยนะคะ 6x ด้วยกันนะคะ ในแถวที่1นะคะ ให้ขึ้นชิ้นงานก้นหอยนะคะ 6x ด้วยกันนะคะ มาแล้ว2นะคะ 3 4 5 6เสร็จแล้วก็ดึงนะคะ มาร์กแถวไว้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่แถวที่2นะคะ แถวที่2จะเป็น 6V นะคะ ถัก V ไปทั้งหมด6ครั้งด้วยกันนะคะ ถัก V ครั้งที่1ถัก V ครั้งที่2ถัก V ครั้งที่3ถัก V ครั้งที่4ถัก V ครั้งที่5และ V ครั้งที่6นะคะ พอได้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ออกมาแล้ว2แถวนะคะ ไปต่อกันที่แถวที่3นะคะ แถวที่3จะเป็น x V นะคะ ถัก x ถัก V นะคะ ถัก x 1ครั้ง ถัก v 1ครั้งสลับกันไปนะคะ ถัก x ถัก v ครั้งที่1แบบนี้นะคะ ถัก x ถัก v ครั้งที่2ถัก x ถัก v ครั้งที่3ถัก x ถัก v ครั้งที่4ถัก x ถัก v ครั้งที่ 5 ถัก X ถัก V ครั้งที่ 6 ทีนี้แถวที่ 3 ของเรานะคะ ก็ได้เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาต่อกันที่แถวที่ 4 และแถวที่ 5 นะคะ แถวที่ 4 และแถวที่ 5 เราจะถักแถวละ 18x ด้วยกันนะคะ จะเป็นการถัก x นะคะ แถวละ 18x ทั้งหมด 2 แถวด้วยกันนะคะ ในแถวที่ 4 และแถวที่ 5 ถักวนไปเลยนะคะ แถวละ 18x ทั้งหมด 2 แถวนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ 2 แถวปิดจบชิ้นงานได้เลยนะคะ ไว้ปลายไหมด้วยนะคะ ในส่วนของหูนะคะ ให้เราถักทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ ไอ้2ชิ้นแบบนี้นะคะ เราก็จะได้หูออกมานะคะ ได้หูได้จมูกนะคะ แบบนี้ ลองวางลองทาบดูได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มประกอบกันเลยนะคะ ในส่วนแรกเลยนะคะ บีจะขอดึงออกก่อนเนาะ บีจะปักจมูกก่อนนะคะ เย็บจมูกติดก่อนเลย เย็บขึ้นมาสัก2แถวนะคะ หรือว่า1-2แถว ยัดใยเข้าไปด้วยนะคะ ถ้าในส่วนจมูกนะคะ ถ้าของใครเกิดเบี้ยวเกิดอะไรก็ให้ขยับขยับให้อยู่ตรงกลางนะคะ ลายนะคะ ตรงที่เราต่อสีนะคะ จะอยู่ด้านหลังนะคะ เสร็จแล้วไปต่อกันที่หูนะคะ หูบีเจ้าลงมาจากแถวตรงนี้ประมาณ 2-3 แถวด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะจะใช้ไหม ด้ายฝ้ายนะคะไหมเส้นเล็กนะคะปักเป็นคิ้วนะคะ ทีนี้นะคะตัว ที่ครอบพวงกุญแจหมีพูห์นะคะ ก็ได้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ลืมใส่ให้เขา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวอย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ